ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำหำน้อยวันแม่ครับวันนี้ครับ มื้อนี้วันที่9พฤษภาคมวันจันทร์ครับ ปี65มื้อนี้ผมก็จะมานำพ.เจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ ป๋าไพโรจน์จัดหนักครับมื้อนี้ครับ เกี่ยวเข่างามแรงครับมื้อนี้ครับ4 โมงกว่าๆครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ไม่ได้มาคันเดียวเด้ครับ มา2 คันครับ พี่อีกคันหนึ่งครับพี่ครับนี่อีกคันหนึ่ง นี่ครับคันหนึ่งอยู่พี่ ครับคันนี้พ.เจริญพัฒนา2019ของคุณไพโรจน์คือกันครับป๋าไพโรจน์จัดหนักคือกันมื้อนี้ครับ ของเสียล้อบ้านเขืองครับมื้อนี้ครับ มา2 คันเลยครับมื้อนี้แพ็คคู่นะ มื้อนี้แพ็คคู่ครับมื้อนี้ครับ สำหรับญี่ปุ่นเฮียตุย2 คันครับกับอีกเสียแกคันหนึ่งเป็น3ครับอยู่ฟังพุ่น เดี๋ยวแล้วพี่ก็สิไปหาเด้อ พี่ละครับเขากำลังเหลืองครับกำลังเกี่ยว ฝนฟ้ากำลังครึมมาจะมาแรงครับเดือกฝนตกโอ้ยนอนดีดีครับ ว่ามันนอนกอดเมียเลยครับนอนให้เมียเต็ง <laughs> ขาเมียเต็งครับจอยกับสิตายแล้วครับตอนนี้ครับ จอยหืออ้วนผู้ครับเบิ้งบ่ออกครับ เอาไหมครับไปชมเลยครับ ครับนี่ครับของ เสียล้อบ้านเขืองครับ2019นี่นะครับลูกสมุนเต็มเลยครับผม4 คน นั่งอยู่น้ำหมุนครับ4 คน4 สหายครับ กำลังเกี่ยวเข่า หน้าปังเปียวที่ผาอยู่นี่ครับ เข่าทงนี่น่าจะเป็นหน้าเข่าของท่านวีระครับ ครับอันนี้พ่อเจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ด้วยครับสองคัน นะครับของไอ้เกษตรกับของเสียล้อบันเขียงครับ ผมกระเดียพี่น้องเบิ่งทำนี้ด้วยครับกระเดียมลาพระจ่าไปก่อน สุดยอดขึ้นได้แล้วครับบานี้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สุดยอดเลย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบวก เพี่ยครับ เบิ่งเอาว่าตมเพิ่นสิเลิกก็บ่เลิก อันนี้มีน้ำเลยนี่ครับ มีน้ำล่อเลี้ยงเข้ามาได้ เพิ่นก็เอาขึ้นได้ครับนี่ครับ คุณครับพ่อเจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ครับ รางวัล22แต่ว่าเบ้ามีสบายรถบ่ติดเลยมื้อนี้ครับสบายครับเบ้ามีรถแห้งครับ เอาไปครับไปส้มมันเกี่ยวเขาต่อครับ